คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปต้นเดือนของพฤษภานะคะ อันนี้นาคก็ อัดคลิปหลายรอบแล้วนะคะเนาะเพราะว่าบ้านนาคนี่คือเขากำลังเลือกตั้งนะคะรถเครื่องขยายเสียงนะคะ ก็คือมันก็วิ่งไปวิ่งมา แล้วทีนี้ก็คือเพลงที่เขาเปิดอะมันก็เข้าในเครื่องโทรศัพท์ของนาคนะคะ ที่นาคจะอัดคลิปก็ลบออกแล้ว ถ้านับแล้วน่าจะประมาณ20รอบแล้วนะคะ น่าจะ20รอบแล้วที่นาคอัดคลิปเนี่ย <laughs> มันน่าจะถึง50รอบเลยนะเนี่ย <laughs> ก็นั่งรอนะ นั่งรอว่าเมื่อไหร่รถเขามันจะหมดหมดหมด คือหมายถึงว่าเขาคือวิ่งไปอย่างเงี้ย คือวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ยในรอบตลาดเลยนะคะ นาคก็ทำคลิปหลายรอบแล้วก็ ตัดออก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 เนี่ย ถ้านับรวมๆแล้ว20รอบ มันน่าจะถึงสัก50รอบอ่ะ ไอเราก็ว่าแบบ ก็เลยว่าเดี๋ยวทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ แล้วก็พี่ป้าน้าอา แล้วก็คุณป้าคุณน้าคุณลุงสายจวดนะคะเนาะที่จองโปรมานะคะ โปรเดือนที่แล้วก็เหมือนเดิม โปรเดือนนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะ999 บาทนะคะ แล้วก็ ซ้ายมือนะคะก็คือเหมือนเดิมนะคะ ขวามือก็คือเหมือนเดิม เต็มใบก็คือเหมือนเดิมนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ที่นาคไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆ ก็คือช่วงนี้ก็ นาคก็ไปทำกิจของนาคนะคะ เพื่อนพี่พรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วนะ ก็ ทุกๆปีนะคะ เราก็ไปทำกิจของเรานี่แหละ แล้วก็วันนี้นะคะ <laughs> เป็นวันต้นเดือน แล้วก็ ทำคลิปหลายๆรอบแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะไม่มีรถ เครื่องขยายเสียงวิ่งผ่านแล้วนะคะ <laughs> วันนี้นะคะนาคก็ พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ สายจวดนะคะ ที่จองโปรล่วงหน้ามานะคะ ก็ เหมือนที่นาคบอกนะคะ อย่าเปลี่ยนรูปหน้าโปรไฟล์นะ เดี๋ยวนาคจะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือนาคไม่ได้ออกมาทำคลิปนะคะ นาคก็ไป ทำงานของนาคนี่แหละ เพื่อนๆพี่ๆเนาะก็คือ ก่อนวันครบอายุนะคะ <laughs> ก่อนวันครบอายุนะคะพรุ่งนี้นะคะเนาะก็ พรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆพี่ดูดิว่ามันมีกี่หวย พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ คือรอบวัน รอบวันแล้วก็พรุ่งนี้ของออมสินน่าจะมีหรือเปล่า แล้วก็ของรัฐบาล แล้วก็พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็มีลาวด้วยนะเพื่อนพี่ดูพรุ่งนี้หน้าคำหูหลักหูเหลือกแน่ๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือหน้าก็ คือทำให้เหมือนที่นาคพูดไว้นะคะเพื่อนๆพี่แต่อันไหนที่นาคจะแถมให้เดี๋ยวนาคก็จะส่งให้เพื่อนๆพี่เองนะคะเนาะพรุ่งนี้ในสิ่งที่นาคพูดไว้เดี๋ยวขอเข้าเรื่องตรงนี้ก่อน ในสิ่งที่นาคพูดไว้ก็คือ ช่วงที่นาคเปิดโปรครั้งแรกเลยนะคะนาคบอกว่านาคจะเข้าชุดน้อยให้นะคะ เข้าชุดดาวให้เข้าชุดลาวให้แล้วก็เข้าชุดรัดให้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าวันไหนๆก็ช่างถ้าตัวเลขที่นาคลงไปตั้งแต่ตอนช่วงเช้า ถ้านาคมองไปแล้วเนี่ยคือมันเดินได้ทั้งวันนาคก็จะไม่ได้หยุดนาคก็จะหยุดทำชุดอื่นให้เพื่อนๆพี่นะก็คือจะไม่ได้ทำดาวจะไม่ได้ทำรัดให้แล้วก็จะไม่ได้ทำที่นาคบอกว่านาคจะเข้าชุดให้ก็คือเอาชุดนั้นเลยเดินไปเลยค่ะรอบวันนะคะเดินไปเลยนะคะ ข้ามวันข้ามคืนก็ได้นะคะข้ามวันข้ามคืนก็ได้เพราะว่าเรามองดูแล้วนะคะหมายถึงว่าเราวินิจฉัยแล้วอ่ะเพื่อนๆพี่เข้าใจไหมก็คือเราว่าชุดนี้มันน่าจะไปได้นะคะเนาะเพราะว่านาคก็คือทำเป็นแบบนั้นนะคะเนาะก็ให้พ่อแม่แม่ FC เข้าใจนะคะถ้านาควางตัวเลขให้ไปอีกหลายๆชุดเนี่ยคือมันก็จะเป็นเยอะแยะมากมายนะคะเนาะแต่รัฐบาลนะคะเดี๋ยวนาคจะจัดแจงให้นะคะพ่อแม่แม่ FC นะคะแล้วก็ ที่มีอันไหนมั่งมีพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้น่ะ คือมันมีอะไรมั่งนาคก็จะทำให้มันเสร็จหมดทุกอย่างแหละแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้นะคะเนาะก็ นาคก็ คือเหมือนเดิมนะคะเนาะ เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะพ่อแม่แม่ที่จะต่อโปรเดือนพฤษภานะคะก็คือเหมือนเดิมนะคะถ้ายังไงก็ คือตัวเลขอ่ะไม่มีใครรู้นะคะว่าตัวเลขมันจะออกอะไร แต่ทุกอย่างคือมันเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขวินิจฉัยตัวเลขนาคถึงบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอต้นเดือนไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอกลางเดือนนะคะเพราะว่ารอบวันน่ะที่นาคทำเนี่ยคือมันไปได้ทั้งวันนะคะมันไปได้ทั้งวันแล้วก็แผ่นที่นาคให้ พ่อแม่ FC ไปเนี่ยคือนาคขึ้นหัวข้อว่าเป็นนอยรวม แต่ตอนนี้คือนาคทำเป็นปล่อยนี่หมายถึงว่าคือมันไปได้ทั้งวันเลยนะคะมันไปได้ทั้งวัน จนมาถึงนอย นอยก็คือไปได้เหมือนกันนะคะเนาะ คือเราไม่ได้เจาะจงเอาชุดหวยของฮานอยน่ะมาคิดไงเพื่อนๆพี่ นาคเอาตัวเลขรวมทั้งวันเลยมาคำนวณแล้วก็ทำเป็นชุดให้พ่อๆแม่ๆ FC อย่างเงี้ยเนาะ ส่วนสายรูดนะคะก็คือจัดไปนะคะ หวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ จากการวินิจฉัยตัวเลขของนาคนะคะ จากการวินิจฉัยตัวเลขของนาคนะคะ พ่อๆแม่ๆ FC สายจวดนะคะ พ่อๆแม่ๆ FC ที่ต่อโปรก็ดีไม่ต่อโปรก็ดีนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ที่เอารัฐบาลไทยไปนะคะ อันนี้คือการวินิจฉัยของนาคนะคะ ตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ สูตรนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ ที่ว่าสายรูดอ่ะ ของเขามันเดินอยู่หลักหน้านะคะ ของเขามันเดินอยู่หลักหน้านะคะ เดินอยู่หลักหน้านะคะ เดินอยู่หลักหน้า ถ้านาคจะเอาชุดขึ้นให้ นาคก็เอาชุดหน้านะคะ ขึ้นให้ เดี๋ยวนาคจะเข้าชุดแล้วนาคก็จะส่งให้นะคะเนาะ ชุดหน้านะคะ ชุดหน้านะของรัฐบาลไทย อันนี้คือจากการวินิจฉัยของนาคนะคะ ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ที่ไม่ชอบในที่นาคขึ้นหลักตรงนี้ให้นะคะ เราก็สามารถวินิจฉัยแล้วก็ดูว่าเราชอบไหมนะคะ เนาะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ถ้ามันตัดตอนไหนคือตอนนั้นนะคะ เพราะว่าข้อมูลมันออเรอร์นะคะ นาคก็ทำคลิปมาหลายรอบแล้วนะคะ ตั้งกี่รอบอะ เครื่องขยายเสียงวิ่งผ่านไปผ่านมานี่คือตั้งแต่เช้ามานี่ 20 รอบแล้วนะคะ ที่นาคอัดคลิปเนี่ย แล้วก็ตัดออกนู่นนี่นั่นมาเบ็ดเสร็จแล้วน่ะ น่าจะ ถ้านับแบบไอ้นี่ด้วย น่าจะประมาณเกือบ 50 รอบอะ <laughs> คือแบบเขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย คือที่บ้านนาคก็คือเขาจะมีเลือกตั้งไอ้อะไรอ่ะ นี่แหละเกี่ยวกับในเทศบาลนี่แหละค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยู่ในโซนตลาดด้วยอ่ะ เขาก็ต้องวิ่งหาเสียงเขานะคะเนาะ ทีเนี้ยคือมันเข้าในเครื่องโทรศัพท์ของเราเยอะๆ มันก็ไม่ได้นะคะเนาะ ถ้ายังไงพ่อๆแม่ๆนะคะ ที่จะเอาโปรนะคะเนาะ ก็ให้พ่อๆแม่ๆพิจารณาดูนะคะ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาค นาคว่าคุ้มนะคะ หรือพ่อๆแม่ๆท่านใดนะคะ ที่จะติดต่อมาใหม่นะคะ 0623973842 นะคะ อันนี้ไลน์นาคนะคะ ไลน์ส่วนตัวนาคนะคะ